สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 58 ปลายทางแห่งอันตรายและพันธนาการแห่งโชคชะตา แสงเจิดจ้าจากปิ่นหยกหมดที่ฉายภาพนิมิตอันน่าตกตะลึงยังคงส่องสว่างอยู่ทั่วท้องพระโรงความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับร้อยปีได้ถูกเปิดเผยอย่างหมดจดเหล่าขุนนางและสนมต่างตกตะลึงหลายคนใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวและไม่เชื่อสายตาตัวเองฮ่องเต้ประทับยืนอยู่บนบัลลังก์พระพักตร์ของพระองค์ซีดเผือดด้วยความตกใจแต่แววตาฉายแววโกรธแค้นอย่างรุนแรงเมื่อทรงเห็นความจริงเกี่ยวกับการบิดเบือนประวัติศาสตร์และการช่วงชิงอำนาจเสนาบดีผู้บงการถึงกับทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นเขาพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายแต่ก็ไม่อาจ ปฏิเสธหลักฐานที่แน่นหนาและภาพนิมิตที่ไม่อาจโต้แย้งได้อีกต่อไป นี่มันเป็นไปไม่ได้เสนาบดีผู้นั้นตะโกนเสียงแหบพร่าเจ้ากำลังใช้มนต์ดำปลอมแปลงภาพลวงตา องค์ชายสามหลี่เจิ้นก้าวออกมาเบื้องหน้าสายตาคมกริบของพระองค์จับจ้องไปที่เสนาบดีผู้นั้นเจ้ายังจะปากแข็งอีกอย่างนั้นหรือหลักฐานทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วและปิ่นหยกหมกตนี้ก็ยืนยันความจริงทั้งหมด จางซินยืนอยู่ข้างองค์ชายสามใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอรู้ว่าเมื่อความจริงถูกเปิดเผยและกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีถูกต้อนจนมุมพวกเขาจะก่อการร้ายครั้งสุดท้ายที่รุนแรงและบ้าคลั่งกว่าที่เคย และเป็นจริงดังคาด ทันใดนั้นเสียงอึกทึกครึกโครมก็ดังขึ้นจากด้านนอกท้องพระโรงประตูบานใหญ่ถูกกระแทกเปิดออกอย่างรุนแรงเผยให้เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์ชุดดำจำนวนมากที่กรูกันเข้ามาในท้องพระโรงพวกเขาทั้งหมดสวมหน้ากากครึ่งหน้าปิดบังใบหน้าไว้อาวุธในมือสะท้อนแสงระยิบระยับ จับกุมพวกกบฏทั้งหมดองค์ชายสามตะโกนสั่งองครักษ์ของพระองค์ องครักษ์กรูกันเข้าปะทะกับชายฉกรรจ์ชุดดำทันทีเสียงอาวุธกระทบกันดังสนั่นไปทั่วท้องพระโรงการต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดและโกลาหลแสงจากปิ่นหยกหมดยังคงส่องสว่างอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายราวกับเป็นแสงแห่งความจริงที่กำลังต่อสู้กับความมืดมิด พวกมันต้องการทำลายหลักฐานจางซินตะโกนบอกองค์ชายสามเมื่อเห็นชายฉกรรจ์บางคนพยายามพุ่งตรงเข้ามายังโต๊ะที่วางเอกสารลับอยู่ องค์ชายสามพยักหน้าพระองค์พุ่งตัวเข้าไปปกป้องจางซินและหลักฐานทันทีชายฉกรรจ์หลายคนพุ่งเข้าโจมตีองค์ชายสามพร้อมกัน องค์ชายสามใช้ดาบของพระองค์ปัดป้องกันโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำจางซินยืนอยู่ด้านหลังองค์ชายสามคอยสังเกตการสถานการณ์รอบตัวอย่างละเอียดเธอเห็นว่ามีชายฉกรรจ์บางคนพยายามลอบเข้าใกล้ฮ่องเต้องค์ชายสามพวกมันพยายามเข้าใกล้ฝ่าบาทเพคะจางซินตะโกนเตือน องค์ชายสามหันไปมองและเห็นชายฉกรรจ์สองคนกำลังพุ่งตรงไปที่บัลลังก์พระองค์พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกชายฉกรรจ์คนอื่นๆรุมล้อมไว้ ในเสี้ยววินาทีแห่งวิกฤตจางซินตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อช่วยเหลือสถานการณ์เธอหยิบเข็มเงินที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อออกมาอย่างรวดเร็วเธอปาเข็มเงินไปที่จุดชีพจรสำคัญของชายฉกรรจ์ที่พุ่งเข้าใกล้ฮ่องเต้ชายฉกรรจ์ผู้นั้นร้องด้วยความเจ็บปวดและล้มลงไป พวกมันใช้ยาพิษชายฉกรรจ์อีกคนตะโกนบอก จางซินไม่รอช้าเธอพุ่งตัวไปหยิบตะเกียงน้ำมันที่วางอยู่ใกล้ๆแล้วใช้มันสร้างควันหนาทึบขึ้นมาบดบังทัศนวิสัยของชายฉกรรจ์คนอื่นๆที่พยายามจะเข้าใกล้ฮ่องเต้เธอใช้หลักการทางฟิสิกส์เกี่ยวกับการกระจายตัวของควันเพื่อให้ควันนั้นแพร่กระจายไปในทิศทางที่ต้องการอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาทโปรดหลบอยู่เบื้องหลังบัลลังก์เพคะจางซินตะโกนบอกฮ่องเต้ ฮ่องเต้ซึ่งยังคงตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รีบหลบอยู่เบื้องหลังบัลลังก์ตามคำแนะนำของจางซิน การกระทำของจางซินช่วยซื้อเวลาให้องค์ชายสามสามารถจัดการกับชายฉกรรจ์ที่รุมล้อมพระองค์ได้องค์ชายสามใช้ดาบของพระองค์อย่างคล่องแคล่วและเด็ดขาดไม่นานนักชายฉกรรจ์เหล่านั้นก็ถูกปราบลง พวกมันกำลังจะหนีองค์ชายสามตะโกนบอกองครักษ์ที่เหลือ ชายฉกรรจ์ชุดดำบางคนพยายามหลบหนีออกไปทางประตูที่พังเสียหายองค์ชายสามและองครักษ์ไล่ตามไปทันทีจางซินยังคงยืนอยู่ข้างฮ่องเต้คอยระมัดระวังสถานการณ์ ในที่สุดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ก็สิ้นสุดลงกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีถูกกำจัดอย่างสิ้นซากท้องพระโรงเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้แต่ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้วและความยุติธรรมก็ได้กลับคืนมา หลังจากวิกฤตการณ์สิ้นสุดลงและกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีถูกกำจัดอย่างสิ้นซากบรรยากาศในวังหลวงกลับมาสงบสุขอย่างแท้จริงความสัมพันธ์ของจางซินและองค์ชายสามถูกยืนยันอย่างเป็นทางการและได้รับการยอมรับจากฮ่องเต้และขุนนางส่วนใหญ่เพราะความสามารถและการกระทำของพวกเขา องค์ชายสามรีบกลับมาหาจางซินพระองค์ดึงเธอเข้ามากอดอย่างแน่นหนาเจ้าทำได้ดีมากหลิวเหมยเจ้าช่วยข้าและราชวงศ์ไว้จริงๆน้ำเสียงของพระองค์สั่นเครือด้วยความโล่งใจและซาบซึ้งใจ จางซินกอดตอบพระองค์เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่โอบล้อมเธอไว้ความรักของพวกเขาได้ผ่านพ้นบททดสอบครั้งใหญ่มาแล้วการที่พวกเขาผ่านพ้นอันตรายมาได้ด้วยกันยิ่งตอกย้ำความผูกพันของทั้งคู่ ฮ่องเต้เสด็จลงจากบัลลังก์พระองค์เดินเข้ามาหาจางซินและองค์ชายสามด้วยพระพักตร์ที่เต็มไปด้วยความชื่นชมและเมตตาหลิวเหมยเจ้าคือผู้ที่ถูกลิขิตจริงๆเจ้าได้ช่วยราชวงศ์ของข้าให้พ้นจากภัยอันใหญ่หลวงนักพระองค์ตรัส จางซินตระหนักว่าชะตากรรมของเธอได้ผูกพันกับองค์ชายสามและราชวงศ์ทั้งอย่างสมบูรณ์แล้วเธอตัดสินใจเลือกที่จะอยู่เคียงข้างเขาในยุคนี้อย่างถาวรโดยไม่คิดที่จะกลับไปยังโลกเดิมอีกต่อไปเธอรู้ว่านี่คือชีวิตที่แท้จริงของเธอแล้วความรักและความผูกพันที่เธอได้พบเจอในยุคสมัยที่ไม่คาดฝันนี้มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกใบเดิมของเธอ ปิ่นหยกหมดที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวยังคงวางอยู่บนโต๊ะเบื้องหน้า มันยังคงเปล่งแสงสีเขียวจางๆราวกับเป็นพยานรักแห่งชะตากรรมจางซินหยิบปิ่นหยกขึ้นมาถือไว้เธอรู้สึกถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากมันตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพียงกุญแจที่นำพาเธอข้ามมิติแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักความยุติธรรมและอนาคตที่เธอจะสร้างร่วมกับองค์ชายสามในราชวงศ์ถังแห่งนี้ ตอนที่ 59 อรุณเบิกฟ้านะ ท้องพระโรง แสงอรุณยามเช้าทอประกายอ่อนโยนเหนือพระราชวังของราชวงศ์ถังหลังพายุใหญ่ที่โหมกระหน่ำจากการเปิดโปงแผนการร้ายของเสนาบดีฝ่ายในและสนมหลิน ความวุ่นวายที่เคยปกคลุมท้องพระโรงได้มลายสิ้นไปบัดนี้บรรยากาศภายในวังที่เคยอึมครึมไปด้วยความหวาดระแวงและเล่ห์เพทุบายได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบที่มาพร้อมกับความรู้สึกโล่งอกอย่างทั่วถึง ท้องพระโรงอันโออาที่เคยเป็นสมรภูมิของการต่อสู้ด้วยวาจาและปัญญาบัดนี้กลับมาสงบเงียบแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างบานสูงใหญ่สาดกระทบพื้นหินอ่อนขัดมันวาวจนสะท้อนเป็นประกายเจิดจ้ากลิ่นหอมจางๆของเครื่องหอมชั้นดีลอยอวนในอากาศแทนที่กลิ่นอายของความตึงเครียดและความชั่วร้ายที่เคยอบอวลอยู่ ขุนนางน้อยใหญ่สนมผู้สูงศักดิ์และเหล่าเชื้อพระวงศ์ทยอยรวมตัวกันตามตำแหน่งของตนเองใบหน้าของแต่ละคนฉายแววหลากหลายไม่ใช่ความสงสัยหรือความกระหายใคร่รู้อย่างที่เคยแต่เป็นความโล่งใจความหวังและบางคนก็ฉายแววของการสำนึกผิดเล็กน้อยฮ่องเต้ประทับนั่งบนบัลลังก์มังกรสีทองอร่าม พระพักตร์ของพระองค์ที่เคยเคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความกังวลบัดนี้ฉายแววของความสงบและพระเมตตามากขึ้นแม้จะยังคงมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าจากการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงก็ดังขึ้นจากทางเข้าองค์ชายสามหลี่เจิ้นในชุดขุนนางสีเข้มสง่างามก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงด้วยท่วงท่าที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยรัศมีแห่งอำนาจดวงตาคมกริบของพระองค์กวาดมองไปทั่วท้องพระโรงอย่างสุขุมแต่แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตใหม่ให้ราชวงศ์เคียงข้างพระองค์คือหลิวเหมยจางซินในร่างบอบบางของหญิงสาววัย17 ปีเธอสวมชุดผ้าไหมสีครามเข้มที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความสง่างามใบหน้าของเธอยังคงดูอ่อนหวานบอบบางแต่ดวงตาคู่นั้นกลับฉายแววเฉียบคม และมุ่งมั่นราวกับคมมีดที่ซ่อนอยู่ในฝักไม่มีแววความหวาดกลัวหรือประหม่าหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยพวกเขาทั้งสองเดินตรงไปยืนเบื้องหน้าบัลลังก์อย่างสงบนิ่งท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมและศรัทธาจากทุกคน ปิ่นหยกหมดที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้งและถูกใช้เป็นหลักฐานปรักปรำบัดนี้ได้ถูกนำกลับมาวางบนแท่นบูชาข้างบัลลังก์อย่างสง่างามมันเปล่งแสงสีเขียวมรกจางๆไม่ใช่แสงที่เจิดจ้าดุจพลังทำลายล้างแต่เป็นแสงที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยความสงบราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความจริงที่ได้กลับคืนสู่ราชวงศ์อย่างสมบูรณ์แล้ว ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันหลี่เจิ้นมีเรื่องสำคัญที่ต้องการกราบทูลพะยะค่ะองค์ชายสามกล่าวเสียงดังฟังชัดน้ำเสียงของพระองค์กังวานไปทั่วท้องพระโรงบ่งบอกถึงการเริ่มต้นยุคใหม่แห่งความโปร่งใสและยุติธรรม ฮ่องเต้พยักหน้าเล็กน้อยพระพักตร์ของพระองค์ฉายแววเชื่อมั่นในบุตรชายพระองค์รู้ว่าการกวาดล้างเสนาบดีฝ่ายในและพรรคพวกของเขาอย่างเด็ดขาดได้ชำระล้างราชสำนักให้สะอาดขึ้นอย่างแท้จริง องค์ชายสามหันไปมองจังซินเป็นสัญญาณจังซินก้าวออกมาเบื้องหน้าเล็กน้อยเธอไม่ได้นำหลักฐานใดๆมาวางบนโต๊ะอีกแล้วเพราะทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยไปอย่างหมดจดแล้วบัดนี้หน้าที่ของเธอคือการเป็นพยานแห่งความจริงและเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันเชื่อว่าความจริงได้เปิดเผยทุกสิ่งแล้วเพคะจังซินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยตรรกะและเหตุผลที่ไม่อาจโต้แย้งได้อีกต่อไป ฮ่องเต้ทรงยิ้มบางๆอย่างเมตตาพระองค์ทรงมองไปที่จางซินด้วยความชื่นชมและอัศจรรย์ใจหลิวเหมยเจ้าคือผู้ที่มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดจริงๆเจ้าได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าและได้มอบความยุติธรรมคืนแก่องค์หญิงหลิงหลงผู้ล่วงลับรวมถึงราชวงศ์ด้วยพระองค์ทรงวางพระหัตถ์ลงบนศีรษะของจางซินอย่างอ่อนโยนเป็นการยอมรับและยกย่องอย่างเป็นทางการ องค์ชายสามมองจางซินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความรักเขาไม่เคยสงสัยในความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอเลยแม้แต่น้อยความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นจากชัยชนะที่ได้มาร่วมกันพวกเขาได้เผชิญหน้ากับอันตรายมาด้วยกันและได้เปิดเผยความจริงอันโหดร้ายด้วยกันความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความมืดมิดได้กลายเป็นแสงสว่างนำทางพวกเขา ท้องพระโรงยามอรุณเบิกฟ้าบัดนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีการสำคัญแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ของราชวงศ์การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมได้สิ้นสุดลงแล้วและแสงแห่งความจริงได้ส่องสว่างนำทางไปสู่อนาคตที่สดใสกว่า ตอนที่ 60 แสงแห่งความสงบสู่ราชวงศ์ แสงอรุณยามเช้าทอประกายสดใสเหนือพระราชวังของราชวงศ์ถังหลังจากการเปิดโปงแผนการร้ายของเสนาบดีฝ่ายในและสนมหลินที่สั่นสะเทือนราชสำนักอย่างรุนแรงบัดนี้พายุใหญ่ได้ผ่านพ้นไปแล้วบรรยากาศภายในวังที่เคยอึมครึมไปด้วยความหวาดระแวงและเล่ห์เพทุบายบัดนี้ได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบที่มาพร้อมกับความรู้สึกโล่งอกอย่างทั่วถึงการกวาดล้างเสนาบดีฝ่ายในและพรรคพวกของเขาอย่างเด็ดขาดได้ชำระล้างราชสำนักให้สะอาดขึ้นอย่างแท้จริง ท้องพระโรงอันโออาที่เคยเป็นสมรภูมิของการต่อสู้ด้วยวาจาและปัญญาบัดนี้กลับมาสงบเงียบแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างบานสูงใหญ่สาดกระทบพื้นหินอ่อนขัดมันวาวจนสะท้อนเป็นประกายเจิดจ้ากลิ่นหอมจางๆของเครื่องหอมชั้นดีลอยอวนในอากาศแทนที่กลิ่นอายของความตึงเครียดและความชั่วร้ายที่เคยอบอวลอยู่ ขุนนางน้อยใหญ่สนมผู้สูงศักดิ์และเหล่าเชื้อพระวงศ์ต่างทยอยรวมตัวกันตามตำแหน่งของตนเองใบหน้าของแต่ละคนฉายแววหลากหลายไม่ใช่ความสงสัยหรือความกระหายใคร่รู้อย่างที่เคยแต่เป็นความโล่งใจความหวังและบางคนก็ฉายแววของการสำนึกผิดเล็กน้อย ฮ่องเต้ประทับนั่งบนบัลลังก์มังกรสีทองอร่ามพระพักตร์ของพระองค์ที่เคยเคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความกังวลบัดนี้ฉายแววของความสงบและพระเมตตามากขึ้นแม้จะยังคงมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าจากการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันหลี่เจิ้นกราบทูลว่าราชกิจต่างๆบัดนี้ได้กลับสู่ความสงบเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะองค์ชายสามกล่าวเสียงดังฟังชัดพระองค์ในชุดขุนนางสีเข้มสง่างามเคียงข้างด้วยหลิวเหมยจางซินในร่างบอบบางที่บัดนี้ดูสง่างามและมั่นใจยิ่งขึ้น ฮ่องเต้พยักหน้าด้วยความพึงพอทัยพระองค์มองไปยังองค์ชายสามและหลิวเหมยด้วยสายพระเนตรที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจและชื่นชมการกวาดล้างครั้งใหญ่ทำให้ตำแหน่งว่างมากมายเกิดขึ้นในราชสำนักและฮ่องเต้ทรงปรึกษากับองค์ชายสามในการแต่งตั้งขุนนางผู้มีความสามารถและซื่อสัตย์ขึ้นมาทดแทนราชสำนักที่ถูกชำระล้างนี้ได้กลายเป็นหลักฐานของยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง สำหรับจางซินบทบาทของเธอบัดนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้เป็นเพียงคุณหนูผู้ตกอับที่ถูกปรักปรำแต่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคุณหนูอุปถัมภ์แห่งราชสำนัก ตำแหน่งนี้ทำให้เธอมีสิทธิ์เข้าออกวังหลวงได้อย่างอิสระและสามารถเข้าพบองค์ชายสามเพื่อช่วยเหลือราชการได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เธอเริ่มใช้ความรู้จากโลกอนาคตอย่างระมัดระวังเพื่อพัฒนาสังคมในราชวงศ์ถังจางซินเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อให้การเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้นการคิดค้นวิธีการรักษาโรคบางชนิดที่เรียบง่ายแต่ได้ผลเช่นสุขาภิบาลเบื้องต้นการใช้สมุนไพรบางชนิดอย่างมีประสิทธิภาพและแม้กระทั่งการปรับปรุงระบบการจัดการเอกสารในราชสำนักเพื่อให้เป็นระเบียบและค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นองค์ชายสามทรงเป็นผู้ที่รับฟังแนวคิดของเธออย่างจริงจังและนำไปพิจารณาปรับใช้ทำให้ราชวงศ์ถังเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก แนวคิดของเจ้าช่างล้ำลึกยิ่งนักหลิวเหมยองค์ชายสามตรัสชมในบ่ายวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังปรึกษาหารือเรื่องราชกิจในห้องทรงพระอักษรดูเหมือนว่าความรู้ของเจ้าจะสามารถพลิกโฉมราชวงศ์ของเราได้จริงๆจางซินยิ้มบางๆหม่อมฉันเพียงนำสิ่งที่เรียนรู้มาปรับใช้เพคะองค์ชายสามหากไม่มีพระองค์คอยสนับสนุนหม่อมฉันก็คงทำสิ่งใดไม่ได้ ตอนที่ 61 ปฐมบทแห่งการชำระล้าง ท้องพระโรงใหญ่ยามนี้ยังคงอบอวลด้วยกลิ่นอายของความตึงเครียดแม้เสียงตะโกนบ้าคลั่งของเสนาบดีฝ่ายในจะเลือนหายไปแล้วพร้อมกับการถูกคุมตัวของสนมหลินแต่ความรู้สึกที่หนักอึ้งยังคงปกคลุมฮ่องเต้ประทับนิ่งบนบัลลังก์พระพักตร์ของพระองค์ยังคงซีดเผือดด้วยความตกใจระคนผิดหวังจากการถูกทรยศหักหลังโดยคนที่เคยไว้วางใจขุนนางน้อยใหญ่ต่างพากันสงบเสงี่ยมไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดออกมาบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ องค์ชายสามหลี่เจิ้นก้าวเข้าสู่เบื้องหน้าบัลลังก์อีกครั้งพร้อมกับจางซินที่ยืนเคียงข้างแววตาของพระองค์ฉายแววแน่วแน่มุ่งมั่นที่จะกวาดล้างรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายให้หมดสิ้น ทูลฝ่าบาท บัดนี้ผู้บงการหลักและผู้สมรู้ร่วมคิดเบื้องต้นได้ถูกเปิดโปงแล้วพะยะค่ะองค์ชายสามกล่าวเสียงกังวานแต่หม่อมฉันเชื่อว่าเครือข่ายนี้ยังคงหยั่งรากลึกและอาจมีปมปริศนาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับปิ่นหยกหมดที่ยังไม่ถูกคลี่คลายอย่างสิ้นเชิงพะยะค่ะ ฮ่องเต้เงยพระพักตร์ขึ้นช้าๆสายพระเนตรของพระองค์จับจ้องไปที่ปิ่นหยกหมดที่วางอยู่บนแท่นบูชาซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของการกล่าวหาหลิวเหมยและบัดนี้กลับเป็นกุญแจไขความจริงพระองค์ยังคงรู้สึกประหลาดใจกับพลังลึกลับของมันที่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ในท้องพระโรง เช่นนั้น เจ้าคิดว่าควรทำเช่นไรต่อไปหลี่เจิ้นฮ่องเต้ตรัสถามน้ำเสียงของพระองค์แม้จะแผ่วเบาแต่ก็แฝงไว้ด้วยความต้องการที่จะเห็นความยุติธรรมอย่างแท้จริง องค์ชายสามหันไปมองจางซินเป็นสัญญาณจางซินก้าวออกมายืนข้างพระองค์เธอโค้งคำนับอย่างสง่างาม ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันเชื่อว่าการสืบสวนยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้เพคะจางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นทว่าทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยตรรกะและเหตุผลการสารภาพของเสนาบดีฝ่ายในและสนมหลินนั้นแม้จะเปิดเผยถึงแผนการโค่นล้มราชบัลลังก์แต่ยังมีช่องว่างเกี่ยวกับความลับที่แท้จริงที่พวกเขาพยายามเค้นจากองค์หญิงหลิงหลงและพลังของปิ่นหยกหมดที่พวกมันต้องการช่วงชิงเพคะ เธอหยิบบันทึกของขันทีคนเก่าออกมาอีกฉบับไม่ใช่บันทึกที่กล่าวถึงพิธีสืบทอดอำนาจแต่เป็นบันทึกที่กล่าวถึงตำนานโบราณเกี่ยวกับหยกมังกรผลาญฟ้าซึ่งเป็นปิ่นหยกหมดที่อยู่ในมือเธอบันทึกนี้ระบุว่าหยกมังกรผลาญฟ้ามิได้เป็นเพียงเครื่องประดับหรือกุญแจสู่บัลลังก์แต่เป็นสิ่งที่มีชีวิตและจิตวิญญาณของบรรพบุรุษราชวงศ์ถังสถิตอยู่หากผู้ใดครอบครองด้วยจิตอคติจะนำมาซึ่งหายนะแต่หากใช้ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ จะนำพระราชวงศ์สู่ความรุ่งเรืองอย่างแท้จริงเพคะจางซินอธิบายอย่างละเอียดลึกซึ้งซึ่งเป็นความรู้ที่คนในยุคนี้ไม่สามารถเข้าใจได้ง่ายๆการที่เธอสามารถตีความตำราโบราณที่ซับซ้อนนี้ได้ราวกับเรื่องง่าย ทำให้ขุนนางหลายคนต่างแสดงสีหน้าตกตะลึง เจ้าหมายความว่าปิ่นหยกนี้มีจิตวิญญาณอย่างนั้นหรือฮ่องเต้ตรัสถามด้วยความไม่เชื่อระคนพิศวง เพคะฝ่าบาทจางซินพยักหน้ามั่นคงและมันคือพยานรู้เห็นถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพคะ เธอวางบันทึกของขันทีลงก่อนจะหยิบม้วนแผนที่เก่าแก่ที่ค้นพบในห้องลับใต้ดินที่อุทยานหลวงออกมาแผนที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางลับในวังเพกแต่หม่อมฉันได้วิเคราะห์สัญลักษณ์และร่องรอยตามหลักภูมิศาสตร์และพลังงานธรณีวิทยาที่หม่อมฉันร่ำเรียนมาในอีกโลกหนึ่งซึ่งคนในยุคนี้ไม่เคยได้ยินจางซินอธิบายมันคือแผนที่บ่งบอกถึงจุดศูนย์รวมพลังแห่งธรณีที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินในวังหลวงเพคะ เสนาบดีฝ่ายในพยายามศึกษาตำราโบราณเกี่ยวกับพลังแห่งธรณีและเส้นทางแห่งมังกรมานานนับ10 ปีเพคะเพื่อที่จะช่วงชิงพลังนั้นมาควบคุมราชบัลลังก์จางซินกล่าวพลางชี้ไปที่แผนที่อย่างแม่นยำแต่เขากลับไม่สามารถไขความลับของสัญลักษณ์เหล่านี้ได้ด้วยความที่เขามองหาเพียงอำนาจและผลประโยชน์ทว่าในสายตาของหม่อมฉันซึ่งเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์จากอนาคต ร่องรอยเหล่านี้กลับชัดเจนราวกับแผนภาพทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุถึงพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพคะ การนำเสนอของจางซินทำให้ทุกคนในท้องพระโรงถึงกับอึ้ง เพราะสิ่งที่เสนาบดีฝ่ายในผู้ยิ่งใหญ่พยายามไขมาตลอดกลับถูกหญิงสาวผู้นี้เปิดเผยได้อย่างง่ายดาย จุดศูนย์รวมพลังแห่งธรณีนี้เพคะคือสิ่งที่เสนาบดีฝ่ายในต้องการช่วงชิงอย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่โค่นล้มราชบัลลังก์ด้วยกำลังแต่เป็นการควบคุมพลังงานที่หล่อเลี้ยงราชวงศ์มานับพันปี เพื่อให้เขากลายเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งอย่างเบ็ดเสร็จเพคะจางซินกล่าวเสียงดังฟังชัดและองค์หญิงหลิงหลงทรงล่วงรู้ความลับนี้ทรงทราบถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเสนาบดีฝ่ายในจึงถูกทรมานเพื่อเค้นข้อมูลและถูกสังหารเพื่อปิดปากเพคะ ฮ่องเต้ทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรงพระพักตร์ของพระองค์ซีดเผือดด้วยความตกใจและพิโรธที่ทรงถูกหลอกใช้และความจริงเบื้องลึกที่โหดเหี้ยมเกินกว่าจะรับได้ เสนาบดีฝ่ายใน เจ้ายังจะว่าอย่างไรฮ่องเต้ตวาดลั่นเสียงของพระองค์ก้องกังวานไปทั่วท้องพระโรงราวกับฟ้าร้อง เสนาบดีฝ่ายในที่ถูกคุมตัวอยู่แม้จะบาดเจ็บและถูกเปิดโปงหมดสิ้นแล้วแต่ยังคงตะโกนอย่างบ้าคลั่งฮ่าฮ่าฮ่าใช่หม่อมฉันเองหม่อมฉันวางแผนทั้งหมดนี้องค์หญิงหลิงหลงรู้ความลับของปิ่นหยก นางขัดขวางเส้นทางอำนาจของหม่อมฉันฮ่องเต้พระองค์มันอ่อนแอพระองค์ไม่คู่ควรกับบัลลังก์นี้หม่อมฉันต่างหากที่คู่ควรเสียงสารภาพผิดของเขาดังก้องไปทั่วท้องพระโรงสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่ได้ยินขุนนางที่เคยสนับสนุนเสนาบดีฝ่ายในต่างพากันหน้าซีดเผือดและพยายามถอยห่างออกมาจากเขาอย่างรวดเร็ว ตอนที่ 62 กลลวงสุดท้ายของเสนาบดีฝ่ายใน ท้องพระโรงยังคงอบอวลด้วยความตึงเครียดแสงอรุณยามเช้าสาดส่องเข้ามาต้องร่างของขุนนางน้อยใหญ่ที่ยืนสงบนิ่งใบหน้าของแต่ละคนเต็มไปด้วยความตกตะลึงระคนความไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินจากจางซินเมื่อครู่ฮ่องเต้ประทับนิ่งบนบัลลังก์มังกรพระพักตร์ของพระองค์ซีดเผือดด้วยความพิโรธแต่สายพระเนตรยังคงจับจ้องไปยังเสนาบดีฝ่ายในที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่เบื้องหน้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสนาบดีฝ่ายใน เจ้าจะอธิบายเรื่องหยกมังกรผลาญฟ้าและจุดศูนย์รวมพลังแห่งธรณีได้อย่างไรฮ่องเต้ตวาดลั่นเสียงของพระองค์ก้องกังวานไปทั่วท้องพระโรงราวกับฟ้าร้องทรงชี้ไปที่แผนที่โบราณและบันทึกของขันทีเก่าที่จางซินนำเสนอไปก่อนหน้า เสนาบดีฝ่ายในซึ่งถูกต้อนจนมุมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายใบหน้าของเขาแม้จะซีดเผือดแต่แววตาที่จ้องมองมายังจางซินกลับเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและกลอุบายสุดท้ายเขากวาดสายตามองไปรอบๆราวกับจะหาทางออก ทูลฝ่าบาท นี่เป็นเพียงเรื่องเหลวไหลพะยะค่ะ นางกำลังใช้มนต์ดำปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายหม่อมฉัน บันทึกเหล่านั้นอาจถูกปลอมแปลงขึ้นมาพะยะค่ะเสนาบดีฝ่ายในพยายามโต้แย้งเสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อยแต่ยังคงมีแววของความเย่อหยิ่งและไม่ยอมจำนน เขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะพลิกสถานการณ์ ปลอมแปลงอย่างนั้นหรือองค์ชายสามลีเจิ้นก้าวออกมาเบื้องหน้าอีกก้าวหนึ่งดวงตาคมกริบของพระองค์จับจ้องไปที่เสนาบดีฝ่ายในบันทึกของขันทีคนเก่าและสมุดบันทึกของหมอหลวงล้วนเป็นของเก่าแก่ที่เก็บรักษาไว้อย่างดีในท้องพระคลังและถูกยืนยันโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเอกสารโบราณแล้วว่ามิได้มีการปลอมแปลงอันใด เจ้าจะกล่าวอ้างเช่นไรให้ทุกคนเชื่อได้เล่า ถูกต้องเพคะจางซินเสริมลายมือในบันทึกของสนมหลินก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นลายมือของนางจริงเพคะซึ่งบันทึกรายละเอียดแผนการร้ายทั้งหมดเอาไว้อย่างละเอียด การจะปลอมแปลงบันทึกจำนวนมากเช่นนี้โดยไม่มีร่องรอยย่อมเป็นไปไม่ได้เพคะ คำพูดของจางซินทำให้เสนาบดีฝ่ายในถึงกับพูดไม่ออกเขาตระหนักว่าหลักฐานที่จางซินนำเสนอนั้นแน่นหนาเกินกว่าที่เขาจะหักล้างได้ด้วยคำกล่าวอ้างเลื่อนลอย ฝ่าบาทหม่อมฉันขออนุญาตนำเสนอหลักฐานที่ยืนยันว่าสิ่งที่หม่อมฉันเห็นจากหยกมังกรผลาญฟ้านั้นคือความจริงเพคะจางซินโค้งคำนับเล็กน้อยก่อนจะหยิบปิ่นหยกหมดขึ้นมาถือไว้ในมือปิ่นหยกนั้นเปล่งแสงสีเขียวมรกตจ้าขึ้นมาอีกครั้งแสงนั้นพุ่งตรงขึ้นไปบนเพดานก่อนจะแผ่ขยายออกไปปกคลุมทั่วทั้งท้องพระโรง และจากหยกมังกรผลาญฟ้าชิ้นนี้เพคะหม่อมฉันจะแสดงให้ทุกคนเห็นความจริงที่ซ่อนเร้นมานานนับพันปีจางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจังและมั่นใจ ทันใดนั้นแสงจากปิ่นหยกก็ฉายภาพนิมิตที่ชัดเจนยิ่งกว่าที่เคยเป็นภาพของราชินีในสมัยบรรพกาลกำลังใช้ปิ่นหยกนี้ประกอบพิธีสืบทอดอำนาจแต่กลับถูกขัดขวางโดยบุคคลที่คล้ายกับบรรพบุรุษของเสนาบดีฝ่ายในภาพนั้นแสดงให้เห็นถึงการบิดเบือนประวัติศาสตร์การช่วงชิงอำนาจและความลับเกี่ยวกับการสืบทอดบัลลังก์ที่ไม่ชอบธรรม ทุกคนในท้องพระโรงต่างตกตะลึงกับภาพนิมิตที่ปรากฏฮ่องเต้ทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์ด้วยพระพักตร์ที่ซีดเผือดพระองค์ทรงมองไปที่เสนาบดีฝ่ายในด้วยสายพระเนตรที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น นี่คือความจริงเพคะฝ่าบาทจางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวานหยกมังกรผลาญฟ้าหรือปิ่นหยกหมกตะนี้คือบันทึกแห่งความทรงจำของราชวงศ์ มันต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย จางซินยังคงนำเสนอหลักฐานที่เหลือบันทึกของขันทีคนเก่าที่กล่าวถึงปิ่นหยกและพิธีศักดิ์สิทธิ์สมุดบันทึกของหมอหลวงที่ระบุถึงการทรมานองค์หญิงหลิงหลงเพื่อเค้นความลับและแผนผังการโค่นล้มราชบัลลังก์ที่พบในห้องลับใต้ดินเธอเชื่อมโยงหลักฐานทั้งหมดเข้ากับภาพนิมิตที่ปรากฏจากปิ่นหยก ท่านเสนาบดีผู้นั้น เขาพยายามปกปิดความจริงที่ว่าราชบัลลังก์นี้ไม่ได้ถูกสืบทอดมาอย่างถูกต้องทั้งหมดจางซินกล่าวสรุปและองค์หญิงหลิงหลงทรงล่วงรู้ความลับนี้จึงถูกทรมานและสังหารเพื่อปิดปากและการปรักปรำหม่อมฉันก็เป็นเพียงแผนการเบี่ยงเบนความสนใจ เสนาบดีฝ่ายในถึงกับทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นใบหน้าซีดเผือดราวกับไร้ชีวิตเขาไม่สามารถปฏิเสธหลักฐานที่แน่นหนาและภาพนิมิตที่ไม่อาจโต้แย้งได้อีกต่อไป จับกุมตัวมันฮ่องเต้มีรับสั่งเสียงดังลั่นและสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่าให้ผู้ใดหลบหนีไปได้ องครักษ์นับสิบกรูกันเข้ามารวบตัวเสนาบดีฝ่ายในทันทีเขาพยายามดิ้นรนและต่อสู้แต่ก็ไม่อาจต้านทานกำลังขององครักษ์ได้เขาถูกลากตัวออกไปจากท้องพระโรงพร้อมกับเสียงสาปแช่งและเสียงหัวเราะบ้าคลั่งของเขาที่ยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทของทุกคน ตอนที่ 63 ความยุติธรรมคืนสู่ราชวงศ์ ท้องพระโรงยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความตึงเครียดแม้เสียงตะโกนบ้าคลั่งของเสนาบดีฝ่ายในจะเลือนหายไปแล้วพร้อมกับการถูกคุมตัวของสนมหลินแต่ความรู้สึกที่หนักอึ้งยังคงปกคลุมฮ่องเต้ประทับนิ่งบนบัลลังก์พระพักตร์ของพระองค์ยังคงซีดเผือดด้วยความตกใจระคนผิดหวังจากการถูกทรยศหักหลังโดยคนที่เคยไว้วางใจขุนนางน้อยใหญ่ต่างพากันสงบเสงี่ยมไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดออกมาบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจ องค์ชายสามหลี่เจิ้นก้าวเข้าสู่เบื้องหน้าบัลลังก์อีกครั้งพร้อมกับจางซินที่ยืนเคียงข้าง ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันและหลิวเหมยได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วพะยะค่ะ องค์ชายสามกล่าว ฮ่องเต้ทรงถอนหายใจเฮือกใหญ่พระองค์ทรุดลงนั่งบนบัลลังก์อย่างอ่อนแรงพระพักตร์ของพระองค์ยังคงซีดเผือดแต่แววตาของพระองค์ฉายแววของความโล่งใจที่ความจริงได้ปรากฏพระองค์ทรงยกย่ององค์ชายสามในความกล้าหาญและความไว้วางใจที่ทรงมอบให้ จากนั้นฮ่องเต้ทรงหันมามองจางซินดวงตาของพระองค์เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและอัศจรรย์หลิวเหมย เจ้าคือผู้ที่มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดจริงๆ เจ้าได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าและได้มอบความยุติธรรมคืนแก่องค์หญิงหลิงหลงผู้ล่วงลับรวมถึงราชวงศ์ด้วย ฮ่องเต้ตรัสพร้อมวางพระหัตถ์ลงบนศีรษะของจางซินอย่างอ่อนโยน เจ้าคือวีรสตรีของราชวงศ์ถังผู้นี้ จางซินรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งเธอไม่คิดว่าฮ่องเต้จะยกย่องเธอถึงเพียงนี้เธอโค้งคำนับอย่างนอบน้อมที่สุด ขอบพระทัยฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันเพียงทำในสิ่งที่ถูกต้องเพคะ องค์ชายสามมองจางซินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความรักเขาไม่เคยสงสัยในความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอเลยแม้แต่น้อย เจ้าได้หลักฐานทั้งหมดที่ต้องการแล้วใช่หรือไม่หลี่เจิ้นฮ่องเต้ตรัสถาม พะยะค่ะฝ่าบาทหลักฐานทั้งหมดได้ถูกรวบรวมไว้แล้วและผู้ร่วมขบวนการที่เหลือก็จะถูกสอบสวนและลงโทษตามกฎหมายพะยะค่ะองค์ชายสามตอบ เมื่อฮ่องเต้ทรงพยักหน้าด้วยความพึงพอทัยสายพระเนตรของพระองค์ก็กวาดไปที่ปิ่นหยกหมดที่ยังคงวางอยู่บนแท่นบูชาปิ่นหยกนั้นเปล่งแสงสีเขียวมรกตางจางราวกับความจริงที่ถูกเปิดเผยได้ปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ปิ่นหยกนี้ ฮ่องเต้ตรัสเสียงแผ่วมันได้นำพาความจริงมาสู่ราชวงศ์และได้ปลดปล่อยวิญญาณขององค์หญิงหลิงหลงให้ไปสู่สุคติพระองค์ทรงก้าวเข้าไปหาปิ่นหยกอย่างช้าๆแล้วหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังหลิวเหมยเจ้าคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะครอบครองปิ่นหยกนี้พระองค์ยื่นปิ่นหยกหมดให้จางซินมันมิใช่เพียงเครื่องประดับแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความจริงที่เจ้าได้นำมาให้แก่ราชวงศ์แห่งนี้ จางซินรับปิ่นหยกมาด้วยความรู้สึกท่วมท้นเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานอันอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากปิ่นหยกราวกับมันกำลังขอบคุณและยอมรับเธอในฐานะผู้ไขปริศนาเธอก้มลงโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งขอบพระทัยฝ่าบาทเพคะ และหลิวเหมยฮ่องเต้ตรัสต่อเจ้าได้กอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลหลิวไว้ได้อย่างสมบูรณ์และด้วยความสามารถของเจ้าในครั้งนี้ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็น คุณหนูอุปถัมภ์แห่งราชสำนักเจ้าจะมีสิทธิ์เข้าออกวังหลวงได้อย่างอิสระและสามารถเข้าพบองค์ชายสามเพื่อช่วยเหลือราชการได้ทุกเมื่อที่ต้องการ เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งการแต่งตั้งตำแหน่งคุณหนูอุปถัมภ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาตำแหน่งนี้เทียบเท่ากับขุนนางชั้นสูงที่สามารถเข้าถึงฮ่องเต้และราชกิจสำคัญได้โดยตรงและยิ่งกว่านั้นคือการได้ทำงานเคียงข้างองค์ชายสามผู้ทรงอำนาจอีกด้วยนี่คือเกียรติยศสูงสุดสำหรับสตรีในยุคนั้นโดยเฉพาะสตรีที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร จางซินรู้สึกตกตะลึงกับตำแหน่งที่ได้รับเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับเกียรติยศถึงเพียงนี้แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่านี่คือโอกาสที่เธอจะสามารถใช้ความรู้จากโลกอนาคตมาช่วยเหลือราชวงศ์ถังให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในท้องพระโรงราชสำนักเริ่มกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งแม้จะใช้เวลาในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความไว้วางใจแต่การกวาดล้างกลุ่มอำนาจมืดครั้งนี้ก็ทำให้การเมืองภายในวังหลวงสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด องค์ชายสามหลี่เจิ้นได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากฮ่องเต้และขุนนางผู้ซื่อสัตย์มากขึ้นบทบาทของพระองค์ในราชวงศ์แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่เพียงองค์ชายที่ฉลาดเฉลียวแต่เป็นผู้ที่กล้าหาญและยึดมั่นในความยุติธรรม เสนาบดีซ้ายบิดาของหลิวเหมยก็ได้รับการยกย่องจากการตัดสินใจให้ความร่วมมือและไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากฝ่ายอำนาจมืดชื่อเสียงของตระกูลหลิวได้รับการกอบกู้กลับคืนมาอย่างเต็มภาคภูมิและความสัมพันธ์ระหว่างเสนาบดีซ้ายกับหลิวเหมยก็ดีขึ้นอย่างแท้จริงพระองค์เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวธิดาผู้นี้และให้ความรักความเมตตาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนคุณหนูใหญ่หลิวและท่านฮูหยินใหญ่ด้วยความผิดที่พยายามปรักปรำหลิวเหมยและมีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตเล็กน้อยในจวนก็ถูกฮ่องเต้มีรับสั่งให้กักบริเวณในจวนอย่างเข้มงวดและถูกลดขั้นบำเหน็จต่างๆซึ่งถือเป็นการลงโทษที่สมควรแก่ความผิดของพวกนาง ยามที่ท้องพระโรงส่งลงองค์ชายสามหลี่เจิ้นหันมามองจางซินดวงตาของพระองค์ฉายแววความรักและความสุขอย่างชัดเจนเจ้าทำได้ดีมากหลิวเหมยพระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยความรู้สึกเจ้าได้มอบความยุติธรรมให้แก่องค์หญิงหลิงหลงและได้ช่วยข้าให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ จางซินมองตอบองค์ชายสามรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าพระองค์เองก็เช่นกันเพคะองค์ชายสามหากไม่มีพระองค์หม่อมฉันก็คงไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจากชัยชนะที่ได้มาร่วมกันพวกเขาเผชิญหน้ากับอันตรายมาด้วยกันและได้เปิดเผยความจริงอันโหดร้ายด้วยกันความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความมืดมิดได้กลายเป็นแสงสว่างนำทางพวกเขา จางซินตระหนักว่าภารกิจไขคดีได้สำเร็จลุล่วงแล้วตัวตนของหลิวเหมยได้รับการพิสูจน์ความยุติธรรมได้ถูกนำกลับคืนมาแต่คำถามเกี่ยวกับอนาคตของเธอกับองค์ชายสามในยุคนี้ยังคงเปิดกว้างเธอจะเลือกเส้นทางใดจะกลับไปยังโลกของเธอหรือจะเลือกที่จะอยู่เคียงข้างองค์ชายสามและสร้างอนาคตใหม่ในราชวงศ์ถังแห่งนี้ ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป